ก็ต้องใช้หลักพรหมวิหารสี่อิทธิบาทสี่ก็คือทำอย่างชนิดที่นอกจากจดจ่อจริงจังตั้งใจจับจ้องแล้วมีความเพียรแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ปัญญาด้วยไม่ใช่ว่าถมถมขุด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 ถมถมอยู่อย่างเงี้ย หลักอิทธิบาทสี่เขากำหนดไว้ชัดฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ก็ไม่ทำให้ขี้เกียจอะนักการเมืองต้องไม่ขี้เกียจต้องเข้าไปดู แล้วก็พรหมวิหารสี่ก็ทำให้มีเมตตาและทุกคนเป็นลูกหลานเป็นญาติ มันมีหลักอยู่นั้นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ไม่ใช่เหมือนเมื่อวานนี้ไปเจออยู่ในโรงพยาบาลศิริราชเหมือนกับข้าราชการกับประชาชนนี่คนละพวกกันไม่มีการพูดคุยโอภาปราศัยไม่ซักถามที่มาที่ไปคนตากแดดก็นั่งอยู่กลางฝนก็ไม่เห็นมีข้าราชการคนไหนที่ เข้ามาถามประชาชนว่ามาทำอะไรมาอย่างไรทุกข์ยากเดือดร้อนแค่ไหนอันนี้มันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก มันจะค้านกับสิ่งที่คุณประยุทธ์พูดว่าให้ข้าราชการ และนักการเมืองติดดิน ใกล้ชิดประชาชนเมื่อคุณไม่ใกล้ชิดแล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไร แล้วก็มันก็มีปัญหาอีกว่ากำจัดระบบอุปถัมภ์ให้ได้ระบบอุปถัมภ์ก็คือนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยชอบบ่นกับฉันบ่อยๆว่า เงินเดือนอย่างดีก็ 15,000 20,000 แต่ออกงานทุกวันเอาตังค์ที่ไหนจ่ายล่ะหลวงปู่ถ้าไม่กิน ท่านรองผู้ว่าได้ยินเรื่องนี้ไหมแล้วเรื่องจริงไหม
จริงครับ
นั่นสิ
ออกสิ่งต่างๆแบบ
ออกงานทุกวันเดี๋ยวงานบวชงานแต่งพ่อตาตายแม่ยายเสียอะไรเงี้ยไปหมดทุกบ้าน
งานบวช
แล้วก็ต้องใส่ซองทุกบ้าน เพราะงั้นไม่ไปได้ไหมไม่ต้องได้ไหมอย่าใช้เขาในอย่างนี้ได้ไหมออกเป็นกฎหมายมา อย่าใช้นักการเมืองเอามาบริการภาคครัวเรือนแบบนี้เอาประโยชน์ของส่วนรวมเป็นใหญ่ได้ไหม อาจจะออกกฎหมายไปเลยว่านักการเมืองคนไหนถ้าเข้าไปในงานใดๆของภาคเอกชนแต่ประชาชนเนี่ยนะถือว่าผิด ถือว่าผิดเพราะมันนำมาซึ่งอะไรสร้างสมัครพรรคพวก ในทางที่ผิดๆแต่ให้ประโยชน์จริงๆกลับไม่ได้ประโยชน์ส่วนรวมไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น เขาเรียกว่าคอร์รัปชันในเชิงพฤติกรรมป่ะ ใช่ไหม คอร์รัปชันในเชิงพฤติกรรมมีผลประโยชน์แอบแฝงในการไป
แต่บ้านเราถ้านักการเมืองไม่ไปงานพวกนี้นี่เข้าไม่ถึง
มันก็ไม่จำเป็นอ่ะมันไม่จำเป็นว่าจะต้อง
ไม่มีใครเชื่อ
นี่เดี๋ยวผมแนะนำหน่อยมันเผาไม่ไหม้ก็บวชไม่ได้มั้งครับ
เผาไม่ไหม้กับบวชไม่ได้อย่างนี้ก็เลือกตั้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันไม่ใช่วิธีทำให้ชาวบ้านเห็นประโยชน์ของนักการเมืองก็คือทำสิ่งที่เป็นนโยบายให้เป็นรูปธรรมและชาวบ้านจับต้องได้
จริงๆแล้วมันแพ้เงินนะ ปู่ ดีแค่ไหนก็แพ้เงินแต่แก้ยังไง
ถ้ามองในมุมนี้ก็ต้องบอกว่า รัฐจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเลือกตั้ง ไม่ให้นักการเมืองและพรรคการเมืองออกเลย แก้ปัญหาได้อย่าง
มันออกโดยไม่ถูกโดยกฎหมาย
ถ้าออกโดยไม่ถูก